คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ก่อตั้งขึ้นพร้อมกับการก่อตั้งวิทยาลัยครูเลย ได้ดำเนินการบริหารจัดการและพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอน เพื่อผลิตบัณฑิต และให้บริการทางวิชาการแก่สังคม ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมมาอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม สมดังปรัชญาที่ว่า คนดี ปัญญาดี สังคมดี โดยยึดนโยบายของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ด้านการบริหารจัดการ เพื่อผลิตบัณฑิตออกสู่สังคมภายนอก ให้เป็นที่ยอมรับในสังคม มีศักยภาพในการศึกษาวิจัย ให้บริการวิชาการที่สนองต่อความต้องการในการพัฒนาท้องถิ่นและสังคม ปัจจุบันมีการจัดการเรียนการสอนทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก โดยได้แบ่งออกเป็นสองภาควิชา ได้แก่ ภาควิชามนุษยศาสตร์ และภาควิชาสังคมศาสตร์ ในระดับปริญญาตรี แบ่งออกเป็น สิบเอ็ด สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาดิจิทัลอาร์ต เป็นหลักสูตรที่จัดการเรียนการสอนในการใช้เทคโนโลยี เพื่อการสร้างสรรค์งานศิลปะ ในการนำไปประยุกต์เพื่อการประกอบอาชีพ โดยมีเส้นทางประกอบอาชีพต่างๆ อาทิ Digital Designer ผู้ออกแบบ artwork ตามสำนักพิมพ์ต่างๆ ผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้กำกับศิลป์ ศิลปินนักออกแบบโมเดล เป็นต้น สาขาวิชาทัศนศิลป์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้และความสามารถทางด้านศิลปะและการออกแบบ โดยจัดทำการเรียนการสอนทางด้านจิตรกรรม ประติมากรรม และการออกแบบผลิตภัณฑ์ เส้นทางในการประกอบอาชีพ ได้แก่ช่างศิลป์ นักออกแบบทางศิลปะ นักออกแบบผลิตภัณฑ์ ครูสอนศิลปะ รับราชการในหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เป็นต้น สาขาวิชาดุริยางคศิลป์ เป็นหลักสูตรที่ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถทางด้านดนตรี โดยบัณฑิตจะต้องมีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติเครื่องดนตรี การใช้เทคโนโลยีทางด้านดนตรี และกระบวนการจัดการแสดงดนตรีได้เป็นอย่างดี ให้สามารถนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานด้านดนตรีได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะทางด้านการจัดการห้องสมุด ระบบห้องสมุดอัตโนมัติ และสารสนเทศ เส้นทางประกอบอาชีพได้แก่ บรรณารักษ์ในห้องสมุดของหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เจ้าหน้าที่ประกันสังคม นักวิชาการ ครู และศุลการักษ์ เป็นต้น สาขาวิชาภาษาไทย มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถในการประยุกต์ใช้ภาษาไทย อีกทั้งนำความรู้ทางภาษาไทยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในเชิงวิชาชีพต่างๆได้อย่างเหมาะสม บรรณาธิการ นักพิสูจน์อักษร นักเขียนสื่อสิ่งพิมพ์ นักเขียนบทละครเวทีหรือโทรทัศน์ ครูภาษาไทย นักวิชาการด้านภาษาไทยด้านวรรณกรรม และสื่อมวลชนเป็นต้น สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษ โดยสามารถประกอบอาชีพได้ทั้งในองค์กรภาครัฐและภาคเอกชน เช่น เป็นนักแปล ล่าม พนักงานสายการบิน เลขานุการ พนักงานฝ่ายต่างประเทศ พนักงานต้อนรับ มัคคุเทศก์ อาจารย์สอนภาษาอังกฤษ และอาชีพอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สาขาวิชาภาษาจีนและอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถในด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ช่องทางในการประกอบอาชีพ เจ้าหน้าที่ด้านการติดต่อสื่อสาร การแปล หรือล่าม บริษัทหรือหน่วยงานที่ใช้ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ กระทรวงการต่างประเทศ สถานทูต กรมการอาเซียน นักวิชาการ ผู้สอนภาษาจีนและภาษาอังกฤษในสถานศึกษา สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถ ประยุกต์ใช้ความรู้ภาษาอังกฤษ การบริหารและการจัดการเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจทั้งในองค์กรภาครัฐ และภาคเอกชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถทำงานหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เช่น พนักงานธนาคาร บริษัทเอกชนทั้งไทยและต่างประเทศ พนักงานให้บริการในสายการบิน การโรงแรมและท่องเที่ยว หรืออาชีพอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาอังกฤษ สาขาวิชานิติศาสตร์ มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถทางด้านกฎหมาย ปัจจุบันหลักสูตรได้ผ่านการรับรองจากสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภา และสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความแห่งสภาทนายความ เส้นทางในการประกอบอาชีพได้แก่ นิติกรประจำหน่วยงานราชการ และรัฐวิสาหกิจ พนักงานสอบสวน เจ้าหน้าที่ควบคุมความประพฤติ นักปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้พิพากษา อัยการ ทนายความ และปลัดอำเภอ เป็นต้น สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะทางการปกครอง เส้นทางในการประกอบอาชีพได้แก่ เจ้าหน้าที่บริหารงานบุคคล เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผน ตำรวจ นักปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรอิสระทั้งภาครัฐและเอกชน เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ปลัดอำเภอ นายอำเภอ ปลัดอบต นักการเมือง ครู อาจารย์ เป็นต้น สาขาวิชาพัฒนาชุมชน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะทางด้านการพัฒนาชุมชนและสังคม เส้นทางการประกอบอาชีพได้แก่ รับราชการตำแหน่งต่างๆในหน่วยงานราชการ นักพัฒนาชุมชน เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผน เจ้าหน้าที่ฝึกอบรม นักปกครอง และนักการเมืองท้องถิ่นในระดับต่างๆ เป็นต้น ในระดับปริญญาโทได้เปิดทำการเรียนการสอน สอง สาขาวิชาได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชาภาษาอังกฤษศึกษา หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สอง สาขาวิชาพัฒนาสังคม หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต ในระดับปริญญาเอก ได้เปิดทำการเรียนการสอน สอง สาขาวิชา ได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต ยุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค สอง สาขาวิชาพัฒนาสังคม หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตพัฒนาสังคม ในการจัดการเรียนการสอน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มีอาคารเรียนที่ทันสมัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการเรียนการสอนครบครัน ทั้งห้องสมุดคณะ ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องดนตรี พร้อมคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมถึงกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่างๆมากมาย ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย เพื่อให้บัณฑิตได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปประกอบอาชีพเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปัจจุบัน บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ได้ประกอบอาชีพหลังสำเร็จการศึกษาตรงตามศาสตร์วิชา และความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งในส่วนของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และอาชีพอิสระเป็นจำนวนมาก คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ขอเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ ออกสู่ตลาดแรงงาน เพื่อขับเคลื่อนประเทศให้พัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน